ได้ฮอดกุ้งพุ่นแล้ว
ใส่กุ้ง
พี่
กุ้งอิหยังนี่เฮ้ยเฟิร์น
กุ้งแม่น้ำ
กุ้งแม่น้ำ เอาไปย่างเนาะแม่น
แม่น
เบิ่งพี่น้องพี่ พี่ได้ฮอตกุ้งครับ
เอาอีเน็ตมาน่ะ บอกจังไดล่ะบัดทีนี้
ปลานี้เอาบ่บ่ต้องเอาดอก เอาแต่ปลานิลเนาะ
กับกุ้ง
ได้ดูแม่น บังเงาว่ะ ได้กุ้งย่างพอดีเลยนี่เนาะ อาจสิได้หลายๆเนาะแม่น
แม่น
นี่นะ พี่น้องมาดูครับ เด็กน้อยมันตึกแหนะครับหลานตึกได้ กุ้งแม่น้ำนะครับ เดี๋ยวไปรุ่นนะครับ มันสิได้บ่
ไม่ใช่เหรอ
คือบ่ เห็นไผมันอยู่ว่าติ ยังล่ะ
น่าจะ ปลาตะเพียนนะครับพี่น้อง
ปลาตาเพียน <laughs> ปลาตัวบักแง่เอามาโชว์พี่น้องดู
ตะเพียนบ่ล่ะ
แม่นบ่ล่ะเบิ่งดีๆ เดี๋ยว
ผู้เชี่ยวชาญจะไปดูนะ แม่นปลาตะเพียนบ่ ตัวใหญ่จนเอาออกบ่ได้
จะเฮ็ดหลุดนะเว้ย โอ้เบิ่งดูพี่น้องกูเนี่ย เดี๋ยวมาโชว์นะเอามาโชว์ใกล้ๆอ่ะนะ ปลาตะเพียนมันบ่
แม่น
บ่หนักอยู่เลยเนาะ เบิ่งพี่น้องคุณครับ เอาบัดนี้ไปเบิ่งพี่น้อง สิหมานอีกบ่นะครับ หลังจากที่หว่านเมื่อกี้ได้ปลาตะเพียนใหญ่นะครับ
สงสัยสิบ่มี
สงสัยสิพลาด
บ่ได้ยินการตอบรับ ถูกไง ถูกไง
ได้อีกเด้อ ป๊าดมันคือมันท้องติวะ
แม่น
เบิ่งพี่น้องพุ่นงามงาม
มันสิหลุด
สีทอง จุดได้สู
มีลูก มีเหลืองแค่ แล้วครับพี่น้องมันมีลูก
ตอนนี้ เบิ่งดูพุ่นน่ะท้องมันครับ
เราสิปล่อยมัน
ไข่อ่องป่องอยู่
เราสิเริ่มปล่อยมันแล้วครับเนาะ ให้มันไปไข่
ถ้าให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆนะครับบ่ได้เอาไปกินดอกครับ
ใส่ปาก
สิปล่อยเขาก
ครับ
ลับไปออกลูกก่อนนะครับ แพร่พันธุ์ก่อน ตัวบักใหญ่นะครับ อยู่ในสาเฮานี่แหละครับ ปลาอิหยังก่อน
ตะเพียนทอง
ปลาตะเพียนทองนะครับ ไป
มันอยู่ไสล่ะเฮีย กูอาวัดบ่ได้เขานำ
พี่น้องเบิ่งเป็นดำน้ำครับ เต็มอยู่ครับ นี่ฮอดหมามาดำ
มันมีลูกเด้ปูบ่ซั้นมันขัดขืนแล้วคันมันบ่มีลูก
ว่านถือวิธีเดิน
แม่นมันวานถือ
กำลังสิไปบุ่มไปนอนเต็งมันพอดี ตอนแรกมันก็บ่ดิ้นดอกที่มัน
มันบ่ดิ้นมันบ่ดิ้นแรง
คันห้าวขึ้นก็บ่ถือคือเก่าดอกวะ
มันบ่ดิ้นแรงดอก
ไอ้ว่าท่านออกไหม
หวนบ่อยู่เนาะ
มือชำแหละ
ปาดคอเลยบัดนี้
มันโปโปน่ะมืออาเด้
นี่พี่น้องปลาที่เราได้มาเมื่อวานนะครับ ที่เราตึกแหได้นะครับ อันนี้เราก็มานึ่งนะครับ กินเช้าพี่น้อง กินกับแจ่วนะครับ นี่ตัวใหญ่ๆเลยครับ มันๆเลยพี่น้อง มาพี่น้องกินข้าวนำกันครับ